สวัสดีค่ะ วันนี้ปอขอมาแชร์เรื่องราวการ ถอนฟันคุดเนาะแล้วก็มีน้ำมันอะไรบ้างที่ปอใช้นะคะ แล้วก็ ดูแลตัวเองในช่วงนี้เนาะก็ต้องบอกว่าการถอนฟันคุดเนี่ย เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องถอนด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับไม่เคยได้ รับรู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะ ที่แบบเป็นประสบการณ์โดยตรงเนาะนะคะ ตอนนั้นฟันกรามเนี่ยผุนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยได้ทำการเอ็กซเรย์แล้วคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยมีฟันคุดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณตอนนั้นเนี่ยที่คุณหมอแจ้งอะค่ะ ก็คือถ้าจะต้องรักษาฟันกรามนะคะ ก็คือจะต้องรักษารากฟันแล้วก็ครอบฟัน แต่วิธีการนี้จะครอบฟันก็ต้องถอนฟันคุดก่อน ณวันนั้นเนี่ยคุณหมอได้บอกว่าโอเค ใน เราแค่อุดในเบื้องต้นก่อนแล้วเราก็มาดูกันอีกทีละกัน แล้วก็แนะนำว่าให้แปรงฟันให้สะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีอะไรติดตามซอกฟันเนี่ยจะทำให้แบบ ฟันจะผุเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยปอก็กลับมานะคะ แล้วก็พยายามแปรงฟันให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ใช้วิธีการ oil pulling นะคะ ปอจะใช้น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นเนาะที่เขามีคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อเนาะแล้วก็ปอจะใช้ ปริมาณประมาณ 15 ml นะคะ แล้วก็หยดกับโคลฟนะคะ โคลฟเนี่ยปอจะใช้ประมาณ 5 หยดนะในการกลั้วปากนะคะ ก็ สำหรับโคลฟ 5 หยดกับน้ำมันมะพร้าว 15 ml เนี่ยมันจะค่อนข้างเจือจางเนาะปอจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรว่า มันจะเผ็ดร้อนเกินไปไหม เพราะว่าด้วยสรรพคุณของน้ำมันมะพร้าวที่ เขาค่อนข้างหนืดเนาะแล้วก็ทำให้ ความเข้มข้นนะคะมันลดน้อยลงเนาะแล้วก็พอที่ปอ ทำ oil pulling เนี่ยปอจะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีณตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างมีวินัยมากๆนะคะกับการทำ oil pulling แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยยอมรับเลยว่า ไม่ค่อยมีวินัยสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ มีแบบปวดฟันขึ้นมานะคะ เมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วเนี่ย ปวดฟันแล้วก็ จะปวดช่วงเวลาตอนกลางคืน แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะฟันคุดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ แล้วปอก็เลย ทำการนัดคุณหมอเนาะก็เลย อีก2วันถึงจะนัดได้นะคะ ก็เลยไปหาคุณหมอ สรุปแล้วคุณหมอก็ทำการ วินิจฉัยนะคะแล้วก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับฟันคุดน่าจะเป็นที่ฟันกรามมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปเอ็กซเรย์แบบ เป็นแบบละเอียดเลยนะคะก็ปรากฏว่าเส้นประสาทเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ ติดกับฟันคุดเลยติดกับรากฟันคุดแล้วก็ใกล้ๆกับฟันกรามด้วยเพราะฉะนั้น มันจะเซนซิทีฟมากๆนะคะก็ณวันนั้นเนี่ยจากที่คุยแล้วก็ ปอเลยตัดสินใจเลยนะว่าอ่ะอย่างนั้นก็ถอนฟันคุดไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องรักษารากฟันแล้วก็ครอบฟันฟันกรามเนาะก็เพื่อที่จะแบบ คุณหมอพูดมาอยู่คำนึงว่า ยิ่งอายุเยอะเนี่ย คือเหมือนแบบดินที่มันแห้งเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะถอนลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคอย่างนั้นทำให้เร็วที่สุดละกันอย่างเงี้ยค่ะช่วงในการถอนฟันเนี่ยก็ยอมรับเลยนะว่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าด้วยคุณหมอฝีมือค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ มีการฉีดยาชาด้วยนะคะแล้วก็หลังจากที่ ถอนฟันเสร็จเรียบร้อยผ่าฟันคุดออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คุณหมอแนะนำว่าให้ ดูแลตัวเองในเบื้องต้นก็คือว่าให้ประคบเย็น2วันนะคะก็วันนี้เป็นวันที่2ถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือหน้าปอจะบวมแต่เมื่อวานเนี้ยมันบวมข้างบนมากนะคะวันนี้คือมันค่อยๆย้อยลงมาข้างล่างละ แล้วก็ปอจะประคบเย็นนะคะแล้วก็น้ำมันที่ปอใช้ในช่วงนี้นะปอ เมื่อวานนั้นที่กลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะใช้ Copaiba นะคะทาบริเวณรอบๆซึ่งตอนที่ผ่าเสร็จใหม่ๆเนี่ย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแรกอ่ะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเนาะแล้วก็คุณหมอให้ยาทั้ง ยา ฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็เหมือนแบบฆ่าเชื้อต้านอักเสบอะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็มียาแก้ปวดด้วยนะคะก็ยาแก้ปวดให้มา2ตัวเนาะแต่พอวันนั้นปอก็แบบเอ้ยแบบทำไมให้ยาแก้ปวดมาเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่า มันจะปวดมากถึงขนาดนี้เนาะแล้วก็ ก็กินยาไปแค่ ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแก้ปวดนะคะ แล้วก็ คืนนั้นก็คือทา Copaiba นะคะในเบื้องต้นทาไปก่อนแล้วก็ประคบเย็นเลยนะคะส่วนตอนพอจะนอนเนี่ย มันปวดร้าวมากๆจนแบบเหมือนที่คุณหมอแจ้งไว้แหละว่าเส้นประสาทของปอเนี่ยมันติดกับรากฟันนะเพราะฉะนั้นมันปวดร้าวไปทั้งหน้าเลยแล้วก็ปวดที่ฟันกรามข้างบนด้วย ปวดจนนอนไม่ได้เลยอะค่ะก็คือคืนนั้นไม่ได้นอน พอ รุ่งเช้าก็เลยโอเคเราน่าจะเปลี่ยนวิธีใหม่ก็คือยังประคบเย็นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ก็กิน Copaiba แล้วก็ใช้น้ำมันตัวอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น frankincense นะคะ Peppermint ปอก็ใช้เพราะว่าด้วยความเย็นของ Peppermint นะทำให้แบบ เขาช่วยคลายอักเสบด้วยแล้วก็มันเหมือนกับความเย็นอ่ะมันก็ช่วยอีกระดับหนึ่งเนาะแล้วก็จะมี Lavender มี Deep Blue อย่างเงี้ยค่ะปอจะใช้สลับกันไปแล้วก็ประคบด้วย cool pack เนาะส่วนถ้าเวลาที่ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยค่ะเราจะใช้ Cool Fever นะคะแปะแล้วก็ใส่แมสนะคะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างดีเลยเพราะมันหนึบดีแล้วก็ใช้ชีวิตข้างนอกได้สบายขึ้นนะคะส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็สำคัญมากๆปอไม่คิดว่าปอจะเคี้ยวไม่ได้เลยเนี่ยวันนี้ยังดีที่สามารถพูดได้ บ้างนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะแบบ อ้าปากไม่ค่อยได้เนาะก็อาหารการกินก็คือของเหลวเลยนะคะเรียกว่า กินโจ๊กหมูก็ต้องเอาไปบดเพราะตอนแรกบี้ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย มันก็เคี้ยวไม่ได้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวที่เป็น ที่ถอนเนี่ย พอถอนฟันคุดออกมาแล้วมันบวมมันอักเสบมากๆจนเขาเรียกว่าตรงกระพุ้งแก้มเนี้ยมันบวมมากจนมันบวมแล้วมันทำให้ฟันกรามที่เวลาถ้าจะตกเนี่ยทำให้ไปกัดกระพุ้งแก้มอีกอะไรเงี้ยแล้วฟันด้านขวา ฟันกรามด้านขวาเวลาเคี้ยวก็จะ ไปสบกับกระพุ้งแก้มด้านซ้ายอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เคี้ยวไม่ได้เลยสรุปแล้วต้องกินแบบอาหารเหลวเท่านั้นอย่างโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยหมูสับปอต้องเอาไปลงเครื่องปั่นเลยนะคะแล้วก็กิน แล้วก็ พอกินมา2มื้อแล้วมันก็เริ่มเบื่อแล้วเนาะก็เลยจะมาทำสมูทตี้กินนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรสมูทตี้นะเดี๋ยวไว้ปอ แชร์สูตรให้แล้วกันเนาะก็สูตรนี้ค่อนข้างเป็นแบบสูตรที่ healthy ด้วยแล้วก็ กินแล้วมันก็แบบโปรตีนก็ค่อนข้างครบเนาะแล้วก็ ส่วนการดูแลใน step ถัดไปก็คือหลังจากวันที่2แล้วอะค่ะคุณหมอแจ้งว่าให้ประคบร้อนนะคะก็ เดี๋ยวก็จะประคบร้อนค่ะก็ขอให้เพื่อนๆนะก็ ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย